เย้ รายการลุยขอบสนามกับพี่เชาครับกลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในแวดวงฟุตบอลรากหญ้านะครับหรือว่าจะเป็นกีฬาชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับเรื่องราวของฟุตบอลน้องๆเด็กๆฟุตบอลประชาชนฟุตบอลคนสูงวัยข่าวสารอยู่ที่ไหนนะครับทั่วประเทศไทยส่งกันมานะครับหน้าแฟนเพจลูกหนังติดล้อนะครับ ไอ ดี ไลน์ ที วี สี่ศูนย์หก นะครับถึงทีมงานและพี่เชาได้นะครับเราก็จัดรายการกันทุกวันครับจันทร์ถึงศุกร์ครับ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับช่อง T สปอร์ต Channel นะครับซึ่งก็เป็นการควบคุมการผลิตโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเอาละครับวันนี้เรื่องราวข่าวสารนะครับในเบรกแรกเนี่ยเราจะต่อสายคุยกับโค้ชฟุตบอลระดับเยาวชนนะครับการเตรียมความพร้อมนะครับหลังที่จะมีประกาศผ่อนปลนนะครับก็ไม่รู้จะเป็นสัปดาห์นี้หรือเปล่านะครับแต่จะคุยกับทางด้าน หนึ่งโค้ชของฟุตบอลเด็กๆนะครับส่วนในเบรกที่สองนะครับเราจะไปตามเรื่องราวนะครับต้องดิ้นรนกันเหมือนกันนะครับนั่นก็คือกลุ่มผู้ตัดสินนะครับหลังจากที่ไม่มีการแข่งขันฟุตบอลในระดับลีกประเทศไทยของเรานะครับกลุ่มผู้ตัดสินระดับไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสามไทยลีกสี่ไปจับกลุ่มในการขายทุเรียนกันนะครับย่านรามอินทราสี่สิบนะครับเดี๋ยวเราไปต่อสายคุยกับหนึ่งโค้ชกันก่อนนะครับว่าการเตรียมความพร้อมนะครับสัปดาห์นี้แล้วก็ต้องลุ้นกันต่อไปในส่วนของภาครัฐด้วยนะครับในการผ่อนปลนนะครับไปต่อสายอาจารย์หนึ่งท่านครับ เอาละครับตอนนี้สายอาจารย์ชาตรีพรหมพุทธนะฮะซึ่งก็เป็นหนึ่งโค้ชนะครับสำหรับทีมฟุตบอลเด็กๆน้องๆเยาวชนครับก็มีความพร้อมนะครับเดี๋ยวจะคุยกันนิดนึงครับหลากหลายในการคุยครับวันนี้นะครับว่าทำอะไรอยู่การเตรียมความพร้อมนะครับหลังจากที่สัปดาห์นี้อาจจะมีข่าวดีนะครับในส่วนของวงการฟุตบอลระดับศูนย์ฝึกนะครับหรืออาจจะต้องลุ้นกันต่อไปนะครับนี่พูดเผื่อนะครับคุณผู้ชมนะฮะหลายๆท่านก็ตามข่าวกันอยู่นะครับจะคุยสายกับอาจารย์ชาตรีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่เชาครับสวัสดีครับ
ตอนนี้อาจารย์ทำงานอยู่ที่ไหนครับผม
อ่าอยู่ที่อ่าโรงเรียนอรรถวิทย์พนิชการครับผม
เป็นเป็นคุณครูเหรอฮะ
ครับผม
เป็นคุณครูสอนในส่วนไหนครับ
สอนในระดับอนุปริญญาครับ
โอ้
ครับ
อนุปริญญานะฮะ
ครับผม
ก็คือ ทำงานที่นี่คือจันทร์ถึงศุกร์หรือว่าสัปดาห์หนึ่งทำงานวันเดียว
อ่าทำจันทร์ถึงศุกร์ครับ
จันทร์ถึงศุกร์นะ
ครับผมช่วงนี้ก็
เสาร์อาทิตย์นี่ก็
อ่า ที่ทำงานก็ ทำงานสามวัน แล้วก็ทำงานที่บ้านสองวันครับทำจันทร์พุธแล้วก็พฤหัสศุกร์ทำงานที่บ้านครับผม
อ๋อก็คือตามนโยบายของภาครัฐใช่ไหมฮะ
ครับผม
ส่วนเสาร์อาทิตย์ละฮะไปเดินห้าง
เสาร์อาทิตย์นะครับ ช่วงนี้นะครับก็ ไม่ได้ไปสอนเด็กๆเลยครับ เพราะว่าดูแลในส่วนของ Academy ด้วยครับ บัวขาว Academy ครับ
อ๋อครับอ่ะนั่นก็คืองานประจำที่โรงเรียนนะ
ครับผม
นะครับส่วน งานรองลงมาก็คืออะไรฮะที่กำลังเตรียมอยู่ก็คือการปั้นเด็กการสอนเด็กที่ไหนครับอาจารย์
ตอนนี้นะครับ บัวขาว Academy ครับ อยู่ที่ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
บัวขาวที่เป็นนักมวยเลยเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับ เป็นหมู่บ้านครับ หมู่บ้าน
อ๋อเป็นหมู่บ้านบัวขาว
บ้าน ครับผม หมู่บ้านบัวขาวครับ
อยู่ที่ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อย
เจ็ดสิบสี่ครับผม
เจ็ดสิบสี่
ครับ
ตรงนี้จะสอนทุกวันครับถ้าเกิดว่าก่อนหน้านั้นหรือว่าหลังจากที่ ได้รับอนุญาตครับอาจารย์
ก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ สอน วันพุธถึงวันอาทิตย์ครับ สนามจะหยุดวันจันทร์อังคารครับ เพื่อในการดูแลสนามครับ
อืม
พอโควิดมาก็หยุดยาวเลยครับในช่วงนี้
สนามดังกล่าวนี่เป็นสนามหญ้าเทียมหรือว่าหญ้าจริงฮะ
หญ้าจริงครับ สนามนี้เป็นสนามหญ้าจริงครับผม สนามหญ้าจริง
อ๋อ
ครับ
เข้าเข้าไปในซอยหนึ่งรา รามหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่
ครับผม
นะครับก็มีจำนวนเด็กกี่คนครับอาจารย์
สามสิบกว่าคนครับผม ซึ่งก็จะมีเป็นรุ่น
สามสิบ
เจ็ด ตั้งแต่ห้าขวบครับห้าขวบถึงถึงสิบสองนะครับ ก็คือฝึกเน้นพื้นฐานนะครับ โดยมีสตาฟโค้ชหรือทีมงานสามคนครับผม
อืม เยาวชนมาจากไหนครับในส่วนจำนวนสามสิบกว่าคนเนี่ยครับ
ก็อยู่แถวละแวกแถวรามคำแหงครับ แล้วก็เด็กๆภายในหมู่บ้านครับ ซึ่งในซอยนั้นจะมีหมู่บ้านเพอร์เฟกต์ครับ
อืม แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากใครบ้างครับเป็นน้องๆเด็กๆในชุมชนของเราตรงนี้ครับอาจารย์
ก็ได้รับการสนับสนุนในส่วนของสนามก็ได้รับการสนับสนุนจาก ดาบอรุณนะครับ หมวดอรุณนะครับ ในเรื่องของการช่วยดูแลสนามอะไรเงี้ยครับ แล้วก็คอยติดต่อประสานนะครับ
อืม ครับ
ในการดูแลเรื่องของสนามครับ
เด็กเหล่านี้ต้องส่งแข่งขันที่ไหนบ้างอาจารย์มีโปรแกรมไหมครับ
เด็กๆก็จะ แข่งทั่วไปครับแข่งทั่วไปครับ ของเราก็คือเน้นเน้นในระดับพื้นฐานนะครับไม่เน้นเพื่อความเป็นเลิศนะครับเน้นในเรื่องของ
อืม
ทักษะเป็นหลักนะครับผม
อืม ก็คือเป็นพื้นฐานในการเล่นฟุตบอลเลี้ยงส่งมงยิง
ครับผม ใช่ครับ
นะครับก็ไม่ได้เน้นการแข่งขันเพราะว่าไม่ได้เป็นไม่ได้ชิงความเป็นเลิศนะ
ครับ ครับผม
นะอ่ะสามสิบคนนอกเหนือจากตรงนี้อาจารย์ก็ยังมี การคุมทีม อีกหนึ่งทีมเป็นเกี่ยวกับฟุตบอลโต๊ะเล็กเหรอฮะ
ครับครับ ใช่ครับ ก็ปีนี้ครับได้รับ การทาบทามให้ไปเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของ สโมสรบางกอกซิตี้ครับ
อืม
ครับ
บางกอกซิตี้นี่คืออยู่ตรงไหนอาจารย์
เป็นทีมของกรุงเทพมหานครสนามเหย้าก็จะอยู่ที่สนามศูนย์ กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ
อืม บางกอกซิตี้ส่งเตะฟุตซอล
ครับผม ฟุตซอล
รายการไหนอาจารย์ที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย
ไทยไทยไทยลีกฟุตซอลไทยลีกครับไทยลีกเนี่ยครับฟุตซอลลีกของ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 บ้านเราเนี่ยครับ
อืม ครับ นี่ใกล้อาหารเที่ยงแล้วอาจารย์สงสัยจะหิวข้าวเนี่ยครับหิวข้าวยังอาจารย์
อ๋อ ยังครับผม
ฮะพูดติดติดขัดขัดนี่หิวข้าวยัง
ยังครับผม ยังครับผมยังครับผม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกินข้าวพร้อมกันเพราะนี่จะใกล้เที่ยงแล้ว
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ
อ่าทีนี้มาถึงเรื่องที่เรากำลังคุยกันหลายๆส่วนหลายๆศูนย์ฝึกหลายๆอะคาเดมี่เนี่ยก็ลุ้นกันอยู่ในสัปดาห์นี้
ก็อยากให้ทาง ภาครัฐนะครับเห็นความสำคัญของเยาวชนนะครับในเรื่องของการพัฒนาร่างกายก็ต้องมาเริ่มใหม่ครับในส่วนตรงนี้ก็อยากให้ทางภาครัฐนะครับ
อืม
ช่วยช่วยดูแล academy ทุกๆ academy หน่อยครับในช่วงนี้เพราะว่า
อืม
academy ทุก academy เนี่ยผู้ฝึกสอนนะครับ ก็ต้องรับเงินเดือนจาก เด็กๆนะครับบาง academy นะครับ
อืม
บางคนไม่ได้มีงานประจำเงี้ยก็เราก็เห็นใจครับ
อืม
เพื่อนเพื่อนฝูงทุกๆคนครับและพี่ๆที่อยู่ตรงนี้ครับ
อืม
ก็อยากให้มีการปลดล็อกในส่วนของ academy หน่อยครับ
อืม
เพราะว่าแต่ academy เนี่ยในเรื่องของมาตรการป้องกันเนี่ย เราเราเรามีอยู่แล้วครับ
อืม
บางคนเนี่ยมาถึงสนาม มาถึงก็ มีที่ล้างมือวัดไข้แอลกอฮอล์เจลต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็รูปแบบการฝึกเนี่ยก็มีรูปแบบของแต่แต่ละ academy อยู่แล้วในเรื่องของระบบความห่างในการฝึกนะครับก็อยากให้ภาครัฐเห็นใจพวกเราด้วยครับในช่วงนี้
อืม อืม
นะครับก็อยากจะให้มีการปลดล็อกสักทีครับพวกเราก็รอมานานรอความหวังมานานนะครับในช่วงนี้
อืม ก็คือเราก็มีมาตรการในการแผนในการฝึกเด็กมาถึงสนามเด็กเข้าสนามเด็กฝึกในสนาม จบกลับบ้านมีรูปแบบหมดใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับเพราะทุกๆ academy เนี่ยส่วนมากคนที่เป็นโค้ชเนี่ยก็คือครูนะครับ
อืม
ครูก็จะมีในเรื่องของ อ่าความเป็นในเรื่องของสุขภาพอยู่แล้วครับ
อืม
ก็อยากจะให้ วอนภาครัฐนะครับช่วยดูแลตรงนี้ด้วยครับเพราะว่าเด็กๆคนไหนนะครับที่ มีอาการไม่สบายก็มีมาตรการไม่ต้องมาสนามอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม เรารอจาก เฟสที่สองอันที่สองนี่จะมาเข้าสู่อันที่สามในสัปดาห์นี้ ลุ้นจากอันที่สองไหมอาจารย์
ก็ลุ้นเหมือนกันครับตอนที่ประกาศเฟสที่สองมาว่า ทุกคนก็ลุ้นนะครับทุกคนก็ลุ้นเหมือนกันหมดว่าอะคาเดมี่สนามกีฬาน่าน่าเปิดได้น่าใช้ได้แต่พอลุ้นไปลุ้นมานะครับเป็นส่วนของ
อืม อืม
กิจกรรมว่ายน้ำที่เปิดได้ซึ่งมันก็ไม่แตกต่างกันครับในการลงน้ำกับอยู่อยู่บนบกนะครับ
อืม อืม
กับสนามบอลนะครับในเรื่องความปลอดภัย
อืม
ระยะความห่างก็ใกล้เคียงกันครับแต่ว่า
อืม
ตอนแรกเราก็คิดในใจว่าเราก็ดีใจว่าโอเคอะคาเดมี่คงมาเฟสสองแน่นอนฟุตบอลแต่ไปมาเป็นว่ายน้ำมาแทนอย่างนี้ครับ
อืมทีนี้มา
ครับ
ที่จะถึงเร็วๆเนี้ยก็คือเฟสสามนะ
ครับผม
นะครับ ในส่วนของโค้ชเนี่ยคุยกันในวงในเนี่ยมั่นใจไหมว่าจะได้รับโอกาสจะได้ เห็นอกเห็นใจในการผ่อนปลนปลดล็อกในเนี่ยอีกไม่กี่วันอาจารย์
ครับก็คุยคุยคุยกันภายภายในในพวกสตาฟโค้ชต่างๆครับแต่ละ academy นะครับที่เป็นเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ น่าจะ คิดว่าน่าจะเปิดได้ในเฟสนี้ครับเฟสที่สามเนี้ยเพราะว่าก็ลุ้นลุ้นอยู่เหมือนกันครับว่าอยากให้เปิดเร็วๆหนึ่งเรื่องรายได้ด้วยครับรายได้ของแต่ละคนรายได้ของสนามด้วยบางคน
อืม อืมอืม
ไปเช่าสนามอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็รายได้ทุกส่วนนะครับในค่าใช้จ่ายต่างๆในชีวิตประจำวันบางคนไม่ได้ทำงานประจำอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมถ้าเปิดได้ก็คือสิ่งที่อาจารย์ว่ามาตั้งแต่ต้นนี่ก็คือการฝึกเด็กที่ หมู่บ้านบัวขาวแล้วก็ฟุตซอลของบางกอกซิตี้นี่ก็จะเดินหน้าเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผมเพราะว่าเพราะว่าฟุตซอลฟุตซอลฟุตซอลก็เป็นเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องรายได้ของของของนักเตะของอะไรต่างๆด้วยครับ
อืม
ถามว่า นักเตะนักเตะที่ที่ ที่เขาได้รับเงินเดือนเนี่ยตอนนี้นะครับเขาก็มีความเดือดร้อนเหมือนกันนะครับ
อืม เอาละครับนั่นก็เป็นอาจารย์ชาตรีนะครับหนึ่งผู้สอนของศูนย์ฝึกฟุตบอลนะครับก็ประจำการอยู่ที่หมู่บ้านบัวขาวรามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วก็ยังมีฟุตซอลของของกทมใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับเป็นทีมของกทมครับบางกอกซิตี้ครับ
อ่านะฮะบางกอก บางกอกซิตี้นะครับ ก็นอกเหนือจากตรงนี้นะฮะก็ยังมีงานประจำก็ดีหน่อยนะฮะบางคนไม่มีงานประจำนี่ก็ต้องรอไปเดี๋ยว อาจารย์ช่วงนี้หลายๆคนนี่ก็เบนเข็มไปทำ กิจกรรมอื่นหมายถึงว่าค้าขายบางคนก็ขายของออนไลน์บ้างบางคนก็อย่างกลุ่มผู้ตัดสินในเบรกสองเนี่ยอาจารย์ก็จะเป็นผู้ตัดสินระดับไทยลีกหนึ่งเลยนะ ไทยลีกหนึ่งนี่ไปรับทุเรียนมาขายเดี๋ยวเบรกที่สองเนี่ยจะพาแฟนๆไปติดตามนะครับช่วงนี้ขอบคุณครับอาจารย์ชาตรีพรหมพุทธมากๆเลยนะฮะก็เดี๋ยวไปติดตามผลงานของอาจารย์นะครับถ้ามีได้รับโอกาสในการผ่อนปลนเปิดได้ในเฟสสามนะครับเดี๋ยวไปติดตามที่สนามนะครับบรรยากาศการซ้อมเอาขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับผมครับครับครับ
เอาละครับก็หลายๆคนนะครับมีธุรกิจรองลงไปนะครับส่วนกลุ่มพุทธศิลป์นะครับเดี๋ยวในเบรกสองเนี่ยเราจะไปดูพวกเขานิดหนึ่งนะครับในการที่จะมีรายได้พิเศษนะครับนอกเหนือจากฟุตบอลแล้วนะครับเพราะว่าฟุตบอลช่วงนี้ก็ปิดเงียบนะฮะไปรับทุเรียนจากจังหวัดจันทบุรีมาจำหน่ายขายนะครับเป็นผู้ตัดสินฝีมือดีเลยนะครับในกลุ่มนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกันส่วนผู้ตัดสินหญิงนะครับที่เป็นน้องสศินาทองคำเนี่ยนะครับระดับไทยลีกสามเนี่ยเราจะให้เธอไปอยู่ในรายการลูกหนังติดล้อนะครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ กลับเข้าสู่ในเบรกสองครับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชานะครับช่อง T สปอร์ตแชนแนลการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับอย่างที่เกริ่นในเบรกแรกนะครับไปติดตามเรื่องราวของกลุ่มผู้ตัดสินระดับไทยลีกเลยนะครับไปรับทุเรียนจากจันทบุรีมาขายนะครับย่านรามอินทราสี่สิบนะครับส่วนผู้ตัดสินหญิงนะครับเราขออนุญาตไปนำเสนอในรายการลูกหนังติดล้อนะครับในสัปดาห์ถัดไปนะครับลองไปติดตามดูนะครับการขายทุเรียนการเปรียบเทียบระหว่างการทำหน้าที่ในสนามฟุตบอลครับกับผู้ตัดสินชุดนี้กันเลยครับ
ทุเรียนครับทุเรียนครับทุเรียนหมอนทองชั้นหนึ่งครับ แมตช์สุดท้ายนะครับก็น่าจะ วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาครับระหว่างแบงคอกกับเชียงรายครับที่ธรรมศาสตร์รังสิตครับ แล้วก็วันรุ่งขึ้นไปทำหน้าที่เป็น fourth official ที่ตราด เจอกับ บี จี ครับ หลังจากแมตช์นั้นก็มี ข่าวว่า น่าจะมีการหยุดการแข่งขัน นะครับแต่ก็ยังยังไม่ทราบชัดเจนจนสุดท้ายสมาคมประกาศเป็นทางการว่า เลื่อนการแข่งขันจนถึงรอบแรกก็คือ สิบแปด เมษายนครับ แต่หลังจากนั้นสถานการณ์ของโควิดยัง ยังรุนแรงอยู่นะครับก็สมาคมก็ประกาศไป อีกฉบับหนึ่งก็คือ กันยาเลยครับ
อาจารย์คิดว่ามันจะหยุดนานไหมสำหรับโควิด
ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะไม่น่าจะรุนแรงนะครับเพราะตามข่าวตามอะไรที่แต่สุดท้ายรุนแรงครับก็ ก็ต้องป้องกันตัวเองและป้องกันร่างกายว่าไม่ให้เป็นนะครับ
อาจารย์ลองพูดถึงรายได้เสริมนิดนึงอาจารย์
รายได้เสริมจากการขายทุเรียนนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็เพิ่งก็คือเพิ่งเพิ่งเข้ามาจาก อุบลครับมาจากบ้านแฟนนะครับไปอยู่บ้านแฟนหนีหนีโควิดไปนะครับ แต่สูดอากาศทำท้องไร่ท้องนาครับ แล้วก็ มา คุยกับน้องแล้วก็มาร่วมร่วมหุ้นกันนะครับมาขายทุเรียนรายได้ ก็มันมันยังไม่ไม่ถือว่าพีคสุดๆนะครับเพราะว่าบางเรายังใหม่กับกับทุเรียนครับ ต้องใช้เวลานิดนึงครับแต่ถามว่าได้ไหมก็พอพอมีพอกินครับพออยู่ได้ครับใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนๆพวก ผู้ตัดสินพวกนักฟุตบอลที่เราเราไปตัดสินตามสนามซ้อมสนามเช่าเงี้ยก็ทักมาใน ไลน์ ใน Facebook มาซื้อทุเรียนนะครับ
อาจารย์ครับสุดท้ายเลยครับชีวิตแบบใหม่ของคนไทยครับจะต้องบอกเขายังไงครับ
ก็ ผมมองว่า ภูมิคุ้มกันร่างกายนะครับ เป็นช่วยช่วยต้านไวรัสได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องออกกำลังแล้วก็ เลือกของที่มีประโยชน์นะครับ ผักผลไม้นะครับแล้วก็ทุเรียนครับ
คิดถึงการทำหน้าที่บริษัทไหมอาจารย์
คิดถึงไหมนะครับ มากครับถึงบางวันผม เอานกหวีดมาเป่าเล่นก็มีครับ <laughs>
ตำแหน่งร้านนะครับเผื่อมีคนสนใจ
ตอนนี้อยู่ที่รามอินทราสี่สิบนะครับหน้าโรงปูนนะครับก็มาได้ทั้งทางนวลจันทร์เกษตรนวมินทร์นะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ เร็วๆนี้ว่าจะไปเปิดอีกที่หนึ่งนะครับที่แถวแถวปากเกร็ดแต่ยังไม่บอกพิกัดติดตามได้ใน Facebook แล้วก็ ไลน์ นะครับสำหรับ ทุกคนที่มี Facebook ผมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่างช่างเฉพาะลูกนี้ใช่ไหม
ช่างเฉยๆว่ากิโลเดี๋ยวผมไปคิดเอง
หลังจากที่ฟุตบอลนะครับไม่มีการทำการแข่งขันนะครับ ก็ หลายคนนะครับไม่มีอาชีพที่ ที่ทำอาชีพที่มั่นคงนะครับแต่ตัดสินฟุตบอลอย่างเดียวนะครับอย่างผมนะครับก็ต้อง ทำมาหาเลี้ยงนะครับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับเพื่อที่จะให้อยู่รอดในช่วงโควิดนะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับก็จะสู้นะครับแล้วก็หาอะไรทำไปก่อนนะครับแล้วก็ต้องรักษาสภาพร่างกายด้วยนะครับเผื่อลีกเปิด ในเดือนตุลาคมนะครับสภาพร่างกายก็จะได้โอเคนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ขายทุเรียนเรื่อยๆนะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับบางทีก็มีลูกค้าบางวันก็ลูกค้าเยอะนะครับบางวันก็ มีบ้างนะครับ
เลิกตัดสินฟุตบอลเนี่ยวันไหนวันสุดท้ายที่ก่อนโควิดมา
วันสุดท้ายนะครับผมตัดสิน ที่สี่นะครับเป่าคู่แบงคอกบีนะครับเจอกับรังสิตยูไนเต็ดนะครับวันนั้นก็เป็นแมตช์สุดท้ายเลยนะครับแล้วก็ หยุดยาวมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
แมตช์นั้นรู้ไหมครับว่ามันจะต้องหยุด
แมตช์นั้นยังไม่รู้ครับยังยังยังไม่รู้ครับแต่แต่ ไม่คิดว่าจะหยุดเลยครับก็ ยังไม่ยังไม่ทราบเลย
ตอนแรกที่เขาประกาศให้หยุดเราคิดว่ามันจะหยุดนานขนาดไหน
คิดว่าไม่ไม่น่าจะนานครับคิดว่าตอนแรกก็คิดว่าน่าจะประมาณเดือนสองเดือนนะครับก็คงจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ข่าวจากทาง ที่ติดตามข่าวนะครับก็คิดว่าน่าจะ เดือนตุลาคมนะครับ ก็ขยายเวลาออกไปอีก
ทีนี้ทุเรียนเนี่ยเรารับมาจากไหนอาจารย์
ทุเรียนนะครับก็ไปรับจากเพื่อนนะครับที่เขารับมาจากสวนนะครับ แล้วก็ไปรับ แบ่งต่อมาจากเพื่อนอีกทีนึงครับเมื่อก่อนไปที่สวน แล้วก็ไปรับมามันมาอยู่กับเราค่อนข้างที่จะนานนะครับน้ำหนักมันก็ค่อนข้างที่จะหายไปเยอะนะครับก็เลยไปรับกับเพื่อนมาแล้วก็ขายได้เลยอะไรประมาณนี้ครับ
ทีนี้ลูกค้าล่ะครับ
ลูกค้าก็จะเป็นเนี่ยครับสัญจรนะครับลูกค้าสัญจรไปมานะครับ บนเส้นนี้ครับแล้วก็ ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักครับแต่พออยู่ไปสักพักหนึ่งก็มีลูกค้าประจำนะครับที่เขา รู้ว่าเราจอดตรงนี้แล้วก็มาอุดหนุนตลอดนะครับ
จุดที่เราขายอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้นะครับจะเป็น รามอินทราสี่สิบนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าสามแยกลงปูนนะครับ
ผู้ตัดสินต้องมีนกหวีด คนขายทุเรียนต้องมีอะไรนะในมือ
คุณขายทุเรียนต้องมีไม้เคาะนะครับอันนี้คือไม้พิเศษนะครับเคาะจะรู้ว่าเนื้อมันเป็นยังไง
นกหวีดกับไม้เคาะมันต่างกันไหม
นกหวีดกับไม้เคาะต่างกันครับ อันนี้เคาะแล้วไม่โดนด่านะครับนกหวีดนี่เป่าแล้วบางทีอาจจะโดนด่านะครับ
การขายทุเรียนกับการเป็นผู้ตัดสินต่างกันไหม
<laughs> ยากพอๆกันเลยนะครับเพราะว่าทุเรียนนะครับเรา ไม่รู้ว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องก็ถือว่ายากเหมือนกันครับต้องใช้เวลานานพอสมควรครับที่จะ เป็นนะครับแล้วก็กว่าจะดูว่าเนื้อแก่เนื้ออ่อนมันเป็นยังไงครับเพราะข้างในเราดูไม่รู้ครับต้องโอ้โหเรายากเหมือนกันครับ
คนซื้อกับผู้เล่นคล้ายๆกันไหม
คนซื้อกับผู้เล่นเหรอครับ <laughs> ผมว่า พอกันครับแต่คนละแบบนะครับคนซื้อก็จะ เขาก็จะอยากได้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่า ผู้เล่นเขาก็เล่นในเกมในกติกาของเขาก็จะมีผู้เล่นที่เกเรบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกติครับผมว่าตัดสินบอลดีกว่าครับ
คนซื้อเนี่ยจู้จี้จุกจิก
มีบ้าง
มีไหม
อ๋อ
โมโหอยากได้ มีไหม
อ๋อเรามาทำมาค้าขายครับต้องทำใจนะครับเจอคน ลูกค้าที่ เขาอยากได้แบบนี้แบบนี้นิ่มไปแข็งไปอ่อนไปนิดๆหน่อยๆไม่เอาอย่างเงี้ยก็ ก็ ก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าเราค้าขายนะครับก็ก็ต้องทำใจครับ
สุดท้ายอาจารย์มีอะไรจะฝากไปถึงคนไทยต้องใช้ชีวิตแบบใหม่
เจอ ก็สุดท้ายนี้ครับก็ขอให้ ทุกคนนะครับใช้ชีวิตอย่าง ไม่ประมาทนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนนะครับได้ผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายสำหรับหลายๆคนนะครับ ถือว่าเป็นช่วง ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอนะครับโลกนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับได้ผ่านช่วงชีวิตที่ย่ำแย่นี้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็มีอะไรที่ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับก็ถือว่ามันเป็นประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับก็โควิดสอนเราหลายอย่างครับสอนให้เราต้องรู้จักทำมาหากินนะครับส่วนการตัดสินนะครับก็ก็เป็นอาชีพที่ดีนะครับแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะตัดสินได้ตลอดชีวิตนะครับ ก็เราก็ต้องหาอาชีพที่รองรับนะครับ แล้วก็ เลี้ยงดูครอบครัวเพื่อที่จะ ก้าวหน้าต่อไปในอนาคตนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็ขอให้คนไทยทุกคนนะครับผ่านช่วงเวลาเลวร้ายนี้ไปด้วยกันนะครับสู้ๆครับสวัสดีครับ
เอาของเต้ไปลูกนึง
อันนี้อันนี้กินวันไหนนะพี่อันนี้เนื้อดี
นี่
นั่นแหละครับเป็นสองผู้ตัดสินนะครับที่ทำหน้าที่การแข่งขันฟุตบอลในระดับไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสี่นะครับชีวิตต้องดิ้นกันไปนะครับทุกๆอาชีพเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับอย่าพึ่งท้อนะครับรวมไปถึงทีมงานผู้สื่อข่าวทุกสำนักเลยนะครับในช่วงนี้ข่าวสารก็อาจจะขาดหายนะครับบางท่านบางสำนักบาง กลุ่มหรือว่ากองถ่ายนะครับอาจจะเบนเข็มไปทำข่าวเกี่ยวกับลักษณะการทำมาหากินนะครับเพราะว่าการแข่งขันไม่มีการ จัดขึ้นมานะครับวันนี้หมดเวลาเวลาหมดแล้วนะครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชานะครับในวันพรุ่งนี้เราจะกลับมาติดตามกันใหม่นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านไปแล้วครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาเย้
หวังจะมีวันนี้ วันที่เรามีชัย ต้องใช้เวลายาวไกล ทุ่มเทแรงใจกว่าจะได้มา รางวัลแห่งศักดิ์ศรี รางวัลที่มีคุณค่า นักเตะเท่านั้นที่จะได้มาถ้าปรารถนาต้องทำประตูชัย ยิง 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 ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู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 เพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูดินบอล กูดินบอล ฟุตบอลสยาม